ตลาดหุ้นจะคุณจะคาดหวังว่าจะไป สองพัน จุด หรือว่าจะมองว่าสมาคมนักวิเคราะห์ออกมาบอกว่าปีหน้าจะ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ จุด ไม่ง่ายนะ ผมนั้นผมปีหน้าผมมองแค่ หนึ่งพันห้าร้อย จริงๆแล้วผิดคาดนะ ผิดคาดตรงที่ว่าเรามองแค่ปีนี้แค่ หนึ่งพันสี่ร้อย ปรากฏว่ามันลงมาต่ำกว่า หนึ่งพันสี่ร้อย ปี สองพัน เป็นต้นมาจนถึงปี สองพันสิบเก้า ก่อนเกิดโควิดเนี่ย แล้วเราหวังว่าจะได้ผลตอบแทน สิบเปอร์เซ็นต์ ผมว่าเราไม่สามารถที่จะคาดหวังการเติบโตในระยะยาวของตลาดหุ้นแบบนั้นได้ ถ้าเศรษฐกิจโลกลงเราก็จะลงตามครับ ซึ่งตอนนี้เราก็ต้องยอมรับว่าเศรษฐกิจสหรัฐอเมริกา ถึงแม้จะยังดูมีความรู้สึกว่ามันยังดีอยู่ แต่อย่าลืมนะว่าเศรษฐกิจไทยไปผูกกับเศรษฐกิจจีนค่อนข้างเยอะ จีนตอนนี้เราก็มองว่าปีนี้ได้โต ห้าเปอร์เซ็นต์ ปีหน้าเนี่ยธนาคารโลกคาดว่าจะโตแค่ สี่จุดสี่เปอร์เซ็นต์ ก็คือลดลง เราไปพึ่งจีนไม่ได้นะครับ ในขณะที่แล้วอเมริกาเราจะพึ่งได้มากน้อยแค่ไหน เราพึ่งทางจิตนะครับ เราไม่ได้พึ่งทางตัวเลข คือพึ่งทางจิตก็คือคิดว่าเขามีผลต่อเรา แต่จริงๆแล้วเนี่ยคนที่มีผลกับเรามากกว่าคือประเทศจีนแน่นอน ชัดเจน แล้วก็ประเทศในเอเชียเนี่ยมีผลต่อเราโดยเฉพาะอาเซียนเนี่ย หนึ่งในสามของเศรษฐกิจก็อาเซียน แต่คุณนึกดูอาเซียนครึ่งหนึ่งมันก็ไปติดอยู่กับจีนอยู่ดี นั่นคือกลายเป็นว่าเราก็จะก็จะเต่าไปเรื่อยๆ แต่การลงของตลาดหุ้นในช่วงนี้ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีมากเลยในการที่จะเข้าไปลงทุน เราจะเริ่มเห็น valuation ของตลาดหุ้นไทยมีความน่าสนใจมากขึ้นเรื่อยๆ เราจะเริ่มเห็นเต่ามีค่ามากขึ้นเรื่อยๆ อย่างน้อยมันก็เดินถึงเส้นชัยได้ แม้ว่าจะเดินช้า แต่ก็มั่นคงดีกว่าไปเดินไวๆ ปรากฏว่าหลงทาง
โลแล้วมีโลอีกไหม ถูกแล้วมีถูกอีกกว่านี้หรือเปล่า
มีสิบสองสิบสี่ มีสิบสองสิบห้า <laughs> จริงๆแล้วผิดคาดนะ ผิดคาดตรงที่ว่าเรามองแค่ปีนี้แค่ หนึ่งพันสี่ร้อย ปรากฏว่ามันลงมาต่ำกว่า หนึ่งพันสี่ร้อย นะครับ แต่อย่างน้อยเนี่ยมันก็เป็นไปตามคาดที่ตลาดหุ้นไทยเนี่ยปรับตัวลดลงมา วันนี้พี่ไม่ได้เห็นอะไรที่ผิดปกตินะ ในแง่ของกระแสเงิน เพราะว่าต่างประเทศก็ขายได้ไม่เยอะนะฮะ คำถามแรกก่อน กีตาร์ถามพี่ว่าตลาดหุ้นไทยยังน่าลงทุนอยู่ไหม คำถาม คำถามนี้เป็นคำถามที่ชวนคิดอยู่เหมือนกันว่า แล้วคุณคิดว่าจะลงทุนตลาดไทยในรูปแบบไหนล่ะนะครับ เอาอันแรกก่อน ถ้าเราหวังว่าตลาดหุ้นไทยจะให้ผลตอบแทนในระยะยาวแบบปีละ สิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนเมื่อตอนเปิดตลาดหุ้นใหม่ๆนะครับ หรือว่าหลังจากปี สองพัน เป็นต้นมาจนถึงปี สองพันสิบเก้า ก่อนเกิดโควิดเนี่ย แล้วเราหวังว่าจะได้ผลตอบแทน สิบเปอร์เซ็นต์ ผมว่าเราไม่สามารถที่จะคาดหวังการเติบโตในระยะยาวของตลาดหุ้นแบบนั้นได้ เอาแค่จากนี้ไปเนี่ยโตปีละสัก ห้าเปอร์เซ็นต์ ถึง หกเปอร์เซ็นต์ นะครับ รวมปันผลก็ได้อีกมาสักหน่อยหนึ่งเนี่ย แค่นั้นก็น่าจะเพียงพอละสำหรับตลาดหุ้นไทย ดังนั้นถ้าเราคาดหวังการลงทุนเพื่อที่จะได้ผลตอบแทนสูงๆในอนาคต ผมว่า ตลาดหุ้นไทยไม่สามารถให้ได้ นะครับ แน่นอนครับ มันอาจจะมีหุ้นตัวกลางตัวเล็กบางตัวที่มันสามารถที่ให้ผลตอบแทนแบบ แบบเผอิญโชคดีนะเข้ามาเติบโตพอดี แต่ก็ไม่ได้มีอย่างนั้นมากเหมือนสมัยก่อน ทำไมพี่มองอย่างนั้น แต่ไม่ได้บอกไม่มีอนาคตนะครับ เดี๋ยวเรามาพูดอนาคตทีหลัง เราพูดอะไรที่หดหู่ก่อนนะครับ แล้วความหวังเนี่ยเราค่อยว่ากัน เรื่อยๆนะครับ อ่า เราต้องบอกนิดนึงก่อนว่าประเทศไทยเราติดกับดักหลายเรื่องมาก ครับ เรื่องแรกเลยหนีไม่พ้น แล้วก็เป็นเรื่องที่เราหลีกเลี่ยงไม่ได้เลย ก็คือ ก็คือเรื่องของประชากรคนไทยที่เราเข้าสู่ aging จริงๆนะครับ การเข้าสู่ aging เนี่ยมัน มันมีเงินเหลือเยอะ ข้อดีอันหนึ่ง แต่ข้อเสียคือการบริโภคที่ลดลงนะครับ ก็ไม่แปลกใจใช่ไหมว่าพอเราเข้าสู่ aging society มากขึ้นเรื่อยๆเนี่ย ไอ้หนี้ภาคครัวเรือนของเราก็สูงขึ้นเรื่อยๆ พูดง่ายๆคือเราปลดหนี้ไม่ทัน อันนี้เป็นกับดักที่สำคัญมากเลยนะครับ เรา เราสร้างหนี้มาเรื่อยๆ จน จนถึงเวลาเราเข้าสู่ aging society แล้วหนี้ยังเยอะอยู่อย่างนี้ นั่นหมายถึงว่าคนไทยส่วนใหญ่จะเกษียณ แบบ ไม่มีอิสรภาพทางการเงินนะ เพราะฉะนั้นการบริโภคในท่ามกลางที่เราเกษียณ คนเข้าสู่วัยเกษียณแล้วไม่มี ไม่มีเงินจะใช้เนี่ย คุณไปหวังการบริโภคจะฟื้นตัวจากการบริโภคของภาคประชาชนเนี่ยคงไม่ได้ จะเติมเงินหมื่นหนึ่งสองหมื่นบาทก็ไม่มีประโยชน์หรอกครับนะครับ จะไปกันประกันรายได้หรือจะไปทำอะไรกับภาคเกษตรกร ณ วันนี้เองก็ไม่สามารถที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจได้ใน ในระยะสั้นแน่นอน อันนี้คือภาพที่หนึ่งที่เราอยากให้ ให้ดู เพราะฉะนั้นถ้าเราเห็นตรงนี้ปุ๊บเนี่ยเราก็จะรู้ว่า แล้วบริษัทจดทะเบียนไทยที่โอกาสไปขยายธุรกิจในต่างประเทศก็น้อยเนี่ย มันจะไปโตได้ยังไงครับ มันโตได้ยังไง อันนี้คือจุดหนึ่งที่เราอยากจะให้ดูว่ามัน มันโต ได้ยาก ดังนั้น เศรษฐกิจไทยเรา ก็ต้องหวังนะครับ การเติบโตของเศรษฐกิจโลกอันหนึ่งแหละ นะครับ ถ้าเศรษฐกิจโลกฟื้นเราก็จะฟื้นตัวตาม ถ้าเศรษฐกิจโลกลงเราก็จะลงตามนะครับ ซึ่งตอนนี้ เราก็ต้องยอมรับว่าเศรษฐกิจสหรัฐอเมริกา ถึงแม้จะยังดูมีความรู้สึกว่ามันยังดีอยู่ แต่อย่าลืมนะว่าเศรษฐกิจไทยไปผูกกับเศรษฐกิจจีนค่อนข้างเยอะ นั่นหมายถึงว่าการส่งออกการลงทุนและการท่องเที่ยวเราผูกอยู่กับจีน จีนตอนนี้เราก็มองว่าปีนี้ได้โต ห้าเปอร์เซ็นต์ ปีหน้าเนี่ยธนาคารโลกคาดว่าจะโตแค่ สี่จุดสี่เปอร์เซ็นต์ ก็คือลดลง เราไปพึ่งจีนไม่ได้นะครับ ในขณะที่ แล้วอเมริกาเราจะพึ่งได้มากน้อยแค่ไหน ซึ่งต้องบอกตามตรงเราพึ่งอเมริกาเนี่ยเราพึ่งทางจิตนะครับ เราไม่ได้พึ่งทางตัวเลขนะฮะ คือพึ่งทางจิตก็คือคิดว่าเขามีผลต่อเรา แต่จริงๆแล้วเนี่ยคนที่มีผลกับเรามากกว่าคือประเทศจีนแน่นอนชัดเจน แล้วก็ประเทศในเอเชียเนี่ยมีผลต่อเราโดยเฉพาะอาเซียนเนี่ยหนึ่งในสามของเศรษฐกิจก็อาเซียน แต่คุณนึกดูอาเซียนครึ่งหนึ่งมันก็ไปติดอยู่กับจีนอยู่ดีใช่ไหมลาวกัมพูชาพม่าติดอยู่กับจีนหมดเลย แล้วเศรษฐกิจพวกนี้เขาชะลอหมดเลยอ่ะ มัน มันจะเอา เอาแค่ปีหนึ่งก่อนมันจะโตได้ยังไง อันนี้ไม่ได้ขู่เพียงแต่ว่าเราเห็นภาพที่ค่อนข้างชัดเจนว่าเศรษฐกิจไทยจากนี้ไปจะโตได้ค่อนข้างยาก อ่ะคราวนี้พึ่งการส่งออกพอพึ่งการส่งออกปีหน้าก็ อาจจะไม่ได้นะครับ แล้วเราก็ต้องพึ่งอะไรอีก พึ่งการท่องเที่ยว การท่องเที่ยวก็ต้องพึ่งประเทศจีนอีกที่จะมาประเทศไทย ซึ่งวันนี้เราก็เห็นแล้วใช่ไหมว่านักท่องเที่ยวจีนเข้ามาไทยน้อยลง แต่ไม่ได้บอกว่าประเทศไทยไม่ดีนะ แต่เป็นว่าประเทศคนจีนเองออกมานอกประเทศน้อยลงเช่นเดียวกันนะ เห็นกันทุกประเทศนะครับที่คนจีนน้อยลง แต่ก็ยังมาได้อยู่ แต่มันก็ไม่ได้ทำให้เศรษฐกิจไทยโตได้จากจำนวนนักท่องเที่ยวที่ปรับตัวเพิ่มสูงขึ้น ปีหน้าก็ยังไม่ได้กลับเข้าสู่ช่วงก่อนโควิดเลย จะเรื่องของการกระตุ้นค่าใช้จ่ายภาครัฐนะครับ การเมืองเราก็ ก็อย่างที่รู้นะครับ เศรษฐกิจไตรมาสสามที่แย่ก็เป็นเพราะว่าการใช้จ่ายภาครัฐที่ลดลง ก็หวังว่าปีหน้าจะดีขึ้น แต่ก็ต้องยอมรับว่าภาครัฐมันเป็นประมาณสัก สิบเปอร์เซ็นต์ ของการบริโภคของตัวเลขเศรษฐกิจของไทยทั้งหมด มันภาครัฐจะกระตุ้นยังไงมันก็กระตุ้นได้ในระดับหนึ่ง การลงทุนอาจจะโชคดีหน่อยตรงที่ว่าเรามีภาคบริการเข้ามา อย่างพวกเราก็เห็นบริษัทเอกชนเข้ามาใช่ไหมครับ Amazon บ้าง Google บ้างในต่างประเทศที่เข้ามารถ อี วี ต่างๆที่เข้ามา แต่ก็ต้องยอมรับว่าการลงทุนเอาอย่างแบบโอ้โหคุณเอาเต็มที่เลยนะ ต่อให้เขาลงทุนปีหนึ่งประมาณสักรวมกันทั้งหมดเลยนะ ปีละแสนล้านสมมติจากนี้ไป เพราะว่าอย่างฉางอันมาเปิดแค่ เก้าพัน ล้านเงี้ย ฟังแล้วดูตัวเลข ดูเหมือนเยอะ แต่คุณลองนึกถึงภาพเศรษฐกิจไทย สิบเจ็ด ล้านล้าน คุณเข้ามาแสนล้านแล้วคุณได้อะไร <chuckles> คุณก็ได้นิดเดียวอะฮะ เนี่ยมันเป็นการจำกัด ภาวะเศรษฐกิจการเติบโตของเศรษฐกิจไทยจากนี้ไปแล้วผลสอบพิซซ่าออกมานะนี่ไม่ได้สอบไปสองปีนะครับมาสอบเพราะติดโควิดใช่ไหมครับมาสอบปีสองพันยี่สิบสองเห็นผลสอบแล้วก็ตกใจลดลงแถมต่ำกว่าคนอื่นอีกมันก็มันก็ยากนะว่าถ้าเรามองถึงระดับการศึกษาที่ว่าเราจะโตต่อไปในอนาคตยังไงกับประชากรที่ทั้งอายุมากแล้วก็ เรื่องของการศึกษาก็มีปัญหาอีกมีคนพูดคำว่า สเต็ม เคยได้ยินคำว่า สเต็ม ไหม สเต็ม ก็คือว่าคนที่จะทำให้เศรษฐกิจขยายตัวต้องเป็นคนที่มาจาก ส่วนหนึ่งต้องมาจากคนที่จบสายสายวิชาชีพ สเต็ม สเต็ม ก็คือ Science Technology นะครับ E ก็คือ Engineer M ก็คือ Mathematics ปรากฏว่าคนเหล่านี้ไปอยู่ที่เวียดนามเยอะมาก คนเหล่านี้ไปอยู่ที่ประเทศจีนเยอะมากนะครับ ก็หวังว่าเขาจะเจริญเขาจะโตแล้วทำให้เราโตนะกลายเป็นว่าเราต้องไปหวังให้เขาโตเพื่อให้เราโต เพราะเพราะมันเราไปพึ่งกับเศรษฐกิจตรงนี้นะฮะทั้งหมดทั้งปวงตรงนี้เนี่ยมันแสดงให้เห็นว่า อันฟังแล้วดูเหมือนอนาคตประเทศไทย มันดูไม่มีแต่ต้องอยากจะให้เปรียบเทียบแบบนี้ครับ ประเทศไทยเราเป็นเป็นเต่าดีกว่า นะครับพูดทั้งหมดทั้งปวงเนี้ยเราเป็นเต่าคือเราเดินช้า
เดินช้า
แต่ถามว่าเต่าตายยากไหมไม่ เต่าต้องบอกนิดนึงว่าไม่ได้ตายง่ายๆนะอายุยืนด้วย
อืม
นะครับ
ค่ะ
ทำไมเราผมถึงเปรียบเทียบว่าเราเป็นเต่าเราไม่ได้เป็นเราไม่ได้เป็นสิ่งที่มันจะต้องสูญพันธุ์ไปในโลกนะ ต้องเข้าใจตรงนี้นิดนึงก่อนโตต่ำไม่ได้หมายความต้องสูญพันธุ์นะ เพราะว่าประเทศไทยยังมีเสน่ห์ของประเทศเราอยู่นะครับอันแรกก่อน ประเทศไทยเราเนี่ยมีสถานะทางการเงินที่ที่ดีนะครับเราไม่ได้เหมือนประเทศในแถบละตินอเมริกาสมัยก่อนครับ เราไม่ได้เหมือนพวกเวเนซุเอลาครับเราไม่ได้เหมือนกับอาร์เจนตินาขนาดนั้นนะครับสถานะทางการเงินของเรามีเงินสำรองค่อนข้างสูง Aging Society ทำให้เรามีสภาพคล่องในประเทศ ไม่ใช่สภาพคล่องของภาคประชาชนนะครับเป็นสภาพคล่องของภาคเอกชน ซึ่งตรงนี้มันก็จะช่วยทำให้เราอย่างน้อยเวลากู้เงินก็กู้คนในประเทศด้วยกันเหมือนประเทศญี่ปุ่นนะครับที่ก็มีหนี้เยอะแต่ก็เป็นการกู้ในประเทศ ซึ่งความเสี่ยงที่จะเกิดขึ้นจากการที่ล่มสลายของภาคการเงิน หรือว่าของค่าเงินก็จะน้อยถูกไหมครับเพราะว่าเราจะไม่มีเงินไหลออกแบบฉับพลันรวดเดียวเหมือนตอนต้มยำกุ้งนะครับ นี่ขนาดเอางี้แล้วกันนะครับผมผมเปรียบเทียบอย่างนี้แล้วกันว่านี่ขนาดประเทศไทยปีนี้ถูกขาย สองแสนล้านเข้าใจแหละค่าเงินบาทต้องอ่อน แต่รู้สึกไหมครับว่ามันก็ยังอยู่ในระดับที่พอสู้ได้ไง เราไม่ได้ถึงขนาดที่ถ้าเป็นสมัยก่อนโดนออกไปขนาดนี้นะเหมือนตอนต้มยำกุ้งนะป่านนี้ค่าเงินบาทเละเทะไปแล้วอ่ะมันไปห้าสิบบาทแล้วมึงอะไรประมาณนี้แต่วันนี้มันไม่เห็นขนาดนั้นเป็นเพราะว่าทุกคนเราก็รู้ว่าหน้าตักไทยเราก็เยอะนะเงินสำรองเราก็เยอะนะเงินกู้เงินกู้จากต่างประเทศของภาคเอกชนของภาครัฐก็ไม่ได้กู้ต่างประเทศนะกู้กันในประเทศอย่างเดียว สถานะทางการเงินของธนาคารคุณจะมาล้มเขาก็ไม่ได้ง่ายๆนะเพราะว่า ข้อดีของเขาคือไม่ได้ปล่อยกู้อะไรเลยในช่วงที่ผ่านมานะครับสินเชื่อก็เลยแบบมันก็ไม่ได้มีเยอะมากมายก็อาจจะมีแบบเป็นสิวๆที่แตกๆบ้างแต่โดยภาพรวมก็ไม่ได้แบบถึงขนาดทำให้หนี้เสียนี่ขนาดบอกเศรษฐกิจคุณแย่มาห้าปีสี่ปีเนี่ยผ่านโควิดมาตอนนั้นทุกคนกลัวมากเลยว่าหนี้เสียของธนาคารจะขึ้นมา สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะตอนนั้นที่มีคนคาดการณ์ปรากฏว่าพอผ่านวิกฤตโควิดมาธนาคารก็คุม เอ็น พี แอล ได้ถึงแม้จะบอกว่าได้รับความช่วยเหลือจากธนาคารแห่งประเทศไทยก็ตามนะครับแต่ เอ็น พี แอล เขาก็ยังคุมได้อยู่ประมาณ สี่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่เกินนะวันนี้ก็ยังไม่เกินนะครับลงมาด้วยซ้ำเงินสำรองก็สูงการตั้งสำรองแล้วก็เงินกองทุนก็สูงกว่าค่ามาตรฐานโดยทั่วไปนะครับเขาเรียกว่าเรามีเสถียรภาพแต่ขาดซึ่งการเติบโตดังนั้นก็คือเหมือนกับเต่าดังนั้นตลาดหุ้นจะคุณจะคาดหวังว่าจะไป สองพัน จุดหรือว่าจะมองว่าแม้กระทั่งอีเวนต์มองว่าปีหน้าเนี่ยผมก็เห็นสมาคมนักวิเคราะห์ออกมาบอกว่าปีหน้าจะ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ จุด ไม่ง่ายนะ อ่ะไม่ง่ายคือเอางี้ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ จุดปีหน้าเนี่ยคุณอ่ะสมมุติถ้าปีหน้าเราได้กำไรร้อยบาทต่อหุ้นจริงๆซึ่งผมคิดว่าเป็นไปไม่ได้เลยนะครับที่กำไรสุทธิต่อหุ้นของไทยปีหน้าอีกสองปีข้างหน้าก็ยังไม่เห็นร้อยบาทต่อหุ้นนะครับนั่นหมายถึงว่าถ้าคุณมองว่า หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ จุดเนี่ย พี อี ของตลาดหุ้นไทยจะต้องไปอยู่ที่ สิบเจ็ดจุดห้า เท่า สิบเจ็ดจุดห้า เท่า เป็นไปไม่ได้เลย นะครับ ถ้าเศรษฐกิจโลกไม่ได้ฟื้นตัวแบบ แบบแบบกระโดดเลยอ่ะมันจะยากมากเลยที่หนึ่งคือเราจะร้อยบาทต่อหุ้นก็ไม่ง่ายสองเราจะสิบไปเทรด สิบเจ็ดจุดห้า เท่าเฮ้ยจะไปเข้าตลาดหุ้นอเมริกาก็ไม่ได้นะมันมันมีอะไรมีเสน่ห์ขนาดนั้นโอเคเมื่อก่อนได้นะเพราะว่าการเติบโตของเศรษฐกิจไทยเราโต สี่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีถูกไหมวันนี้เราได้ สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ ต่อปีแล้วคาดหวังว่าจะร้อยบาทต่อหุ้นแล้ว สิบเจ็ดจุดห้า เท่าเอาร้อยบาทต่อหุ้นเนี่ยเอาเทรดแค่สิบห้าเท่าเนี่ยผมคิดว่าเป็นปริมาณที่เหมาะสมเพราะฉะนั้นผมปีหน้าผมมองแค่ หนึ่งพันห้าร้อย เอาเต็มที่ อ่านั่นคือกลายเป็นว่าเราก็จะก็จะเต่าไปเรื่อยๆแต่การลงของตลาดหุ้นในช่วงนี้ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีมากเลยในการที่จะเข้าไปลงทุน เพราะ เราจะเริ่มเห็น valuation ของตลาดหุ้นไทยมีความน่าสนใจมากขึ้นเรื่อยๆเราจะเริ่มเห็น เต่ามีค่ามากขึ้นเรื่อยๆนะครับ อย่างน้อยมันก็เดินถึงเส้นชัยได้ แม้ว่าจะเดินช้า แต่ก็มั่นคงดีกว่าไปเดินไวๆ ปรากฏว่าหลงทางเหมือนกระต่ายนะครับ ที่สุดท้ายก็แพ้เต่าอยู่ดี นั้นอยากให้มองประเทศไทยเป็นแบบนั้น เราจะไม่ได้ไปคาดหวังมันเยอะมากจนเกินไป เมื่อก่อนนี้เราอาจจะคาดหวังเขาเยอะเกินไปก็ได้ แต่การ การคาดหวังเขาไม่มากเนี่ย เราจะทำให้มีความรู้สึกว่าการลงทุนมันก็จะสบายใจมากขึ้นนะครับ หุ้นหลายตัวที่เคยแพงๆก่อนหน้านี้เนี่ยมันก็เริ่มลงมาถูกละ คำถามมันคือว่าแล้วปีหน้าดาวไซด์จะอยู่ที่ประมาณกี่จุดนะครับ อ่า เราก็ต้องมองกันในโลกของความเป็นจริงว่า เฮ้ย ถ้าเรา คือปีที่แล้วผมมองว่า หนึ่งพันสี่ร้อย จุดนะครับ ปีหน้าผมก็มองเต็มที่ก็คือแค่ หนึ่งพันสองร้อย จุด คำถามว่าเมื่อก่อนในตอนที่อยู่ หนึ่งพันแปดร้อย มีคนถามว่า หนึ่งพันสี่ร้อย ไม่มองมากเกินไปหรอ ต้อง สี่ร้อย จุด ผมก็บอกว่า สี่ร้อย จุดเดี๋ยวลงมาคุณจะชินเอง นี่เริ่มชินแล้วใช่ไหม <laughs> เริ่มชินแล้ว โอเค หนึ่งพันสี่ร้อยละอ่ะ
เออจำได้ว่าเราเคยคุยกัน พอพี่วีบอกพันสี่นักลงทุนถาม โอ้โหพันสี่เลยเหรอ ตอนนี้ไปพันสามห้าสิบแล้ว
เออ พันสามร้อยห้าสิบ แล้ว ปีหน้า หนึ่งพันสองร้อย คนก็ถามว่า หนึ่งพันสองร้อย เชียวเหรอ มันก็แค่ร้อยกว่าจุดเอง ไม่ได้เยอะแยะมากมาย แต่คำถามคือว่า อีกร้อยกว่าจุดเนี่ยมันจะดึงให้ valuation ของหุ้นหลายกลุ่มลงมาแรงมากเลยนะครับ เช่น เอาแค่พลังงานกับปิโตรเคมีเนี่ย ตอนนี้ณวันนี้นะครับ price to book value ก็ต่ำกว่า หนึ่ง เท่าอยู่แล้วนะ ธนาคาร price to book value ก็ต่ำกว่า หนึ่ง เท่าอยู่แล้วนะ อสังหา price to book value ก็ต่ำกว่า หนึ่ง เท่าอยู่แล้วนะ เราเจอธุรกิจขนาดใหญ่ๆที่ price to book value ต่ำกว่า หนึ่ง เท่าเต็มไปหมดเลย สอง เราเคยเจอหุ้นที่ พี อี ระดับ สามสิบ เท่า กลุ่มโรงพยาบาล กลุ่มโรงแรม เอ โอ ที ที่เคย พี อี สามสิบ เท่าด้วยความที่เขา เขาเป็นอยู่ในกลุ่มอุตสาหกรรมที่โต วันนี้ก็ลงมาต่ำกว่า ยี่สิบ เท่าแล้วนะ เอากำไรปีหน้านะครับ นั่นก็แสดงว่า ณ วันนี้เนี่ย valuation ของหุ้นใหญ่ๆ หลายๆตัวเนี่ยลงมาอยู่ในระดับที่ ถ้าเราไม่กล้าซื้อตรงนี้ เราจะไปกล้าซื้อตรงไหน ถ้าเราไม่กล้าซื้อตรงนี้ แต่ปัญหาหมายความว่าเราซื้อไม่ได้หมายความว่าหุ้นจะขึ้นทันที เราซื้อเราก็ เราก็จำเป็นต้องอดทนไปกับมันว่ามันอาจจะต้องมีขาลงได้อีกรอบหนึ่ง และขาลงรอบนี้จะเป็นขาลงรอบสุดท้าย ซึ่งผมออก paper ไปแล้ว ออก paper แล้ว ขาลงรอบนี้ ปีที่แล้วเนี่ยลงมายังไม่ได้บอกว่าขาลงรอบสุดท้ายนะ ปีที่แล้วบอกว่าจะลงมา หนึ่งพันสี่ร้อย แต่ปีนี้ผมมองว่าถ้าจะลงต่อให้มันต่ำกว่า
ค่ะ
หนึ่งพันสองร้อย เอาสิ มันจะเป็นขาลงรอบสุดท้าย ฟังไว้มันเพราะอะไร เรื่องที่หนึ่งก็คือให้คุณดูเศรษฐกิจอเมริกาเอาไว้นะนะครับ เศรษฐกิจอเมริกาวันนี้เงินเฟ้อลดลงมาทุกคนมองว่าเป็นเรื่องที่ดี ตลาดหุ้นก็ตอบสนองข่าวในเชิงบวก แต่รู้ไหมว่าเศรษฐกิจอเมริกาเงินเฟ้อของเขาขึ้นอยู่กับภาคอสังหาริมทรัพย์ประมาณหนึ่งในสาม จริงๆ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยแหละ อยู่ที่ภาคอสังหาริมทรัพย์ ดังนั้นนะครับ ดังนั้นที่ผ่านมาเงินเฟ้อของเขาลงมาลงมาเนี่ยเป็นเพราะว่าราคาพลังงานและราคาอาหารที่ปรับตัวลดลงตามราคาพลังงานที่ลดลง ค่าครองชีพที่ลดลง แต่ราคาบ้านไม่ลงนะ ต้องเข้าใจนิดนึงว่าคนไม่อยากขายบ้านครับ บ้านเป็นสิ่งสุดท้ายที่เขาจะขาย แต่สักวันหนึ่งเนี่ยจนถึงจุดจุดหนึ่งได้ดอกเบี้ยบ้านที่มันสูงขนาดนี้ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ กว่าเนี่ย แล้วเขายังคงดอกเบี้ยสูงไปอีกสักระยะหนึ่งจะเริ่มมีคนทนไม่ได้และจำเป็นต้องขายบ้าน เพราะวันนี้เราก็จะเห็นว่าคนจับจ่ายใช้สอยก็จะเริ่มลดลงละ แล้วพอบ้านถูกขายหรือราคาบ้านเริ่มมีการปรับตัวลดลง โครงสร้างเงินเฟ้อสหรัฐอเมริกาอยู่ที่ภาคอสังหาหนึ่งในสามหรือ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นถ้าราคาบ้านลดลงเพียงแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ มันจะกดดันให้เงินเฟ้อของอเมริกาที่วันนี้เงินเฟ้ออยู่ดีๆเนี่ยกลายเป็นเงินฝืดเฉยเลย โดยที่ธนาคารกลางของสหรัฐอเมริกากลัวที่สุดคือเงินฝืด แล้ววันนี้เราก็เห็นแล้วว่าเงินฝืดเกิดขึ้นในหลายประเทศนะ ไม่ใช่ว่าจะเกิดขึ้นไม่ได้นะครับ ไม่คิดว่าจีนจะเข้าสู่ภาวะเงินฝืดนะ เงินฝืดของภาคของประเทศจีนเกิดขึ้นจากภาคอะไร อสังหาถูกปะ เห็นไหม ไทยเราเงินฝืดแล้วนะ นะครับ แต่อันนั้นมันเกิดขึ้นจากการบริโภคของเราที่เริ่มลดลง นะครับ อเมริกาตอนนี้เงินเฟ้ออยู่ จะมาฝืดได้ไหม อย่า อย่าดูแคลนนะ ถ้าเราดูโครงสร้างเงินเฟ้อของเขา นี่คือเรื่องที่หนึ่งที่เราต้องระมัดระวังว่าตลาดหุ้นจะมีขาลง อีกครั้งหนึ่งตอนที่โลกเข้าสู่ภาวะเงินฝืด แล้วถ้าเงินเงินฝืดปุ๊บเนี่ย ทุกครั้งดอกเบี้ยจะลงแรง ตอนนี้ทุกคนมองว่า soft landing นะทุกคนมอง ตอนนี้ตลาดหุ้นมองว่า soft landing เนี่ย แต่คุณไปดูให้ดีนะครับ ว่าตลาดตราสารหนี้ไม่ได้มองว่า soft landing นะ inverted yield curve invert หนักขึ้นนะ จากเดิมที่ว่าจะกลับมาเป็น normal curve แล้วนะ ตอนนี้ invert หนักขึ้นลงไปอีก แสดงว่าตลาดตราสารหนี้ไม่ได้เห็นด้วยกับการว่าไม่เห็นด้วยกับตลาดหุ้นนะที่เห็นว่า soft landing อยู่ ทองคำก็ไม่ได้เห็นด้วยนะครับ ที่เห็นขึ้นขึ้นขึ้นมาถึงแม้จะปรับฐานนิดนึงแต่ก็ยัง สองพัน เหรียญเนี่ย ก็แสดงว่าตลาดทองคำก็ไม่ได้เห็นด้วยนะครับ เขาก็ยังเชื่อว่ามีวิกฤตนะเขาถึงได้ซื้อทองคำแม้กระทั่ง even บิตคอยยังเห็นว่าอาจจะมีวิกฤตก็ได้นะครับบิตคอยถึงได้ขึ้นมาเนี่ยประเทศไทยก็ล้านห้าแล้วอะก็ไม่น่าคิดเหมือนกันนะจากเดิมที่แปดแสนขึ้นมาล้านห้าเฮ้ยแป๊บเดียวร้อยเปอร์เซ็นต์ใครเห็นว่าเออมันก็เก็งกำไรกันสนุกสนานดีเหมือนกัน แม้กระทั่งค่าเงินดอลลาร์เอง นะครับราคาน้ำมันนี่ชัดเจนที่สุดเลยกีตาร์ราคาน้ำมันเนี่ยบอกว่าเศรษฐกิจคุณจะไม่ soft จะ soft landing แต่ราคาน้ำมันลงอ่ะเมื่อวานนี้บอกว่า soft landing แต่ราคาน้ำมันลงมา สามเปอร์เซ็นต์ วันนี้ก็ยังไม่ฟื้นเลยนะ
ต่ำเจ็ดสิบเหรียญละ ค่ะ
ต่ำกว่าเจ็ดสิบเหรียญละงั้นแสดงให้เห็นว่าทุกตลาดมองว่าเฮ้ยมันยากนะที่จะเกิด soft landing แต่ตลาดหุ้นกลับเชื่อว่าจะเกิด soft landing อาจจะเป็นเพราะว่าเขาถือหุ้นอยู่เยอะก็ได้นะครับแต่นี่เป็นความเสี่ยงหนึ่งที่เราต้องระมัดระวังและดอกเบี้ยลงแรงเมื่อไหร่ตลาดหุ้นจะลงแรงแต่ทุกครั้งที่ดอกเบี้ยลงจะเป็นการลงของตลาดหุ้นรอบสุดท้ายก่อนจะเกิดวิกฤตแล้วทุกวิกฤตจะเร็วมาก ทุกวิกฤตจะเร็วมาก อ่ามันจะใช้เวลาแป๊บเดียวเองครับแล้วมันก็จะลงมาสามเดือนหกเดือนตลาดหุ้นอเมริกาก็จะลงตลาดหุ้นไทยก็จะลงแต่ตลาดหุ้นอเมริกาอาจจะลงมากกว่าเราด้วยความที่ว่าเขา new high อ่ะนะครับเพราะฉะนั้นโอกาสที่เขาจะลงมากกว่าเราแต่ก็จะเป็นขาลงรอบสุดท้ายที่เราจะซื้อหุ้นแต่ไม่ได้ซื้อ เพราะว่าตลาดหุ้นไทยจะเติบโตแข็งแกร่ง ไม่ได้ซื้อเพราะว่าตลาดหุ้นไทย เราจะฟื้นได้ด้วยตัวของเราเอง เราฟื้น เพราะเมื่อเศรษฐกิจผ่านจุดต่ำสุด เศรษฐกิจโลกฟื้นตัว เศรษฐกิจจีนแก้ภาคอสังหาริมทรัพย์เสร็จอัดฉีดเงินเข้าไปอีกรอบหนึ่ง เศรษฐกิจจีนยังไงก็ต้องฟื้น เอางี้ผมให้ดูเศรษฐกิจเม็กซิโก ถ้าใครจำได้สมัยก่อนเศรษฐกิจเม็กซิโกเกิดวิกฤตหนักกว่าประเทศไทยตอนหลังตอนก่อนต้มยำกุ้ง วันนี้เศรษฐกิจเม็กซิโกก็ฟื้นขึ้นมาได้นะ ผมไม่ได้กลัวเรื่องเศรษฐกิจฟื้นตัว ขอให้คุณมี partner ที่ดีเถอะ ปัญหาของ partner ที่ไม่ดีคือคู่ค้าที่ไม่ดีอย่างเวเนซุเอลาคู่ค้าไม่ดีอาร์เจนตินาคู่ค้าไม่ดีอมอ มองแต่จะเอาเปรียบและการเมืองแย่กว่าเราเยอะนะครับ เราเนี่ยถือว่าดีแล้วล่ะการเมืองบ้านเรา แต่ว่าต้องบอกนิดนึงก่อนว่าเรามีคู่ค้าที่ดีอยู่ในเอเชีย เรามีคู่ค้าที่ดีอยู่ที่ดีไม่ได้บอกว่าประเทศไทยเรามีเสน่ห์อะไรนะครับ แต่ว่าเรามีคู่ค้าที่ดีกับจีนกับอาเซียนนะครับแม้กระทั่งกับยุโรปเองเราก็มีคู่ค้าที่ดี ตรงนี้มันเป็นจุดจุดหนึ่งที่จะทำให้เวลาโลกเขาฟื้น มันจะเป็นอานิสงส์ให้ส่งออกเราดีขึ้น พอส่งออกเราดีขึ้น มันก็จะมากระตุ้นให้การบริโภคของในประเทศของเราดีขึ้น เพราะธุรกิจของเราพึ่งพาการส่งออกค่อนข้างเยอะ เห็นไหมมันมันดีเพราะคนอื่นไม่ใช่ดีเพราะตัวเราเอง เอ่อเลยจะบอกว่าให้เราจะโดดเด่นเวลาคนอื่นเขาแย่เนี่ยทำไมประเทศไทยถึงได้ลงอ่ะเพราะว่า ก็คุณไม่มีจุดเด่นอะไรที่จะทำให้ผมซื้ออ่ะ คุณเข้าใจป่ะผมซื้อเวียดนามอ่ะสมมุติถ้าผมซื้อหุ้นเวียดนามณวันนี้นะปีนี้ outperform เพราะอะไรเวียดนามเขายังสามารถโตได้ด้วยตัวเองโดยไม่ต้องพึ่งพาคนข้างนอกก็ได้อ่ะถูกป่ะเขายังยังมีการบริโภคเขายังมี aging society เขายังมีการลงทุน whatever ที่เขามีกันไป อเมริกายังมีเทคโนโลยีที่ยังโตได้แต่ประเทศไทยเขาบอกว่าถ้าโลกไม่โตแล้วคุณจะโตจากอะไรถ้าไม่โตจากอะไรปุ๊บเขาก็ไม่เอาแต่เมื่อใดก็ตามที่โลกโตไทยเราก็จะกลับมาเป็นที่โฟกัสอีกครั้งหนึ่งเพราะคุณขึ้นอยู่กับการเติบโตของเศรษฐกิจโลก นั้นคุณก็อย่ากลับเข้ามาเป็นโฟกัสของเศรษฐกิจโลกครั้งซึ่งตรงนั้นเราจะเห็นในปี สองพันยี่สิบห้า ณ ข้อมูลวันนี้ณ ข้อมูลวันนี้เราจะเห็นในปี สองพันยี่สิบห้า คือเศรษฐกิจจีนผ่านจุดต่ำสุดเศรษฐกิจอเมริกาเข้าสู่ recession จบแล้วดอกเบี้ยเข้าสู่ขาลงจนจบเงินเฟ้อเข้าสู่เงินฝืดเป็นที่เรียบร้อยแล้วทุกอย่างพร้อมที่จะกลับมาสู่การฟื้นตัวได้อีกครั้งหนึ่งปริมาณหนี้ต้องลดลงด้วยนะครับซึ่งจะมีการล้างหนี้เยอะมากหนี้เสียจะเยอะมากปีหน้าต้องระวังนิดนึงนะครับสิ่งที่จะเป็นความเสี่ยงตลาดหุ้นก็คือ ตราสารหนี้จะหมดอายุเยอะมากในอเมริกาและตราสารหนี้ในอเมริกามี triple ต่ำกว่า triple B เยอะมากนะครับมากกว่าประเทศไทยอีก ของเขามีประมาณหนึ่งล้านล้านเหรียญนะครับ สองปีนี้ก็สองปีนี้ประมาณ หนึ่งจุดหก ล้านล้านเหรียญนะครับสองปี สองพันยี่สิบสี่ สองพันยี่สิบห้า ของไทยเราปีหน้าหนึ่งล้านล้านเหรียญเฉพาะหุ้นกู้ภาคเอกชนนะเสียวมากเลยนะ <laughs> ว่า จะรีไฟแนนซ์ได้มากน้อยแค่ไหนผมก็ได้ผมก็ดีใจนะที่คุณเศรษฐาแต่ก็ไม่รู้มันจะมีใครเข้าไปดูหรือเปล่านะเหมือนสั่งไปแล้วก็เงียบไปนะครับคือนอกจากดูแลหนี้ของภาคครัวเรือนแล้วใช่ป่ะเขาบอกว่าคุณเศรษฐาบอกให้ไปดูตราสารหนี้ด้วยนะก็เห็นเงียบไปเลยนะพูดครั้งเดียวแล้วก็เงียบไปเลย <laughs> ไม่รู้มีใครเข้าไปดูแลหรือเปล่า